คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะมาดูแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะวันที่ 10 เดือนมิถุนายนนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆคะเรามาดูผลของงวดที่แล้วนะคะวันที่ 7 เนาะผลหวยลาวนะคะออก0 5 7นะคะเพื่อนๆ2ตัวล่างออก90นะคะ57เราเข้าตรงๆเลยนะคะ ต้อมให้เด่นนะคะที่เลข5เนาะท่านไหนที่รูด5นะคะก็เข้าเนาะส่วน90นะคะเพื่อนๆเสียดายนะคะเลขอยู่ในตารางนะคะเพื่อนๆ90แต่ต้อมไม่ได้เจาะให้นะคะเพื่อนไม่เข้าเนาะเลข4ตัวและชุด3ตัวอยู่ในตารางเลขกำลังวันนะคะเพื่อนๆ9 0 5 7นะคะเพื่อน9057อยู่ในนี้นะคะแต่ว่าต้องเจาะให้ไม่เข้านะคะต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะเราเข้าแค่2ตัวบนตรงๆนะคะเรามาดูของวันที่10นะคะเลขในตารางนะคะเพื่อนๆมีเลข9 4 8 0 5 7 2นะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางค่ะเด่น0และเด่น5นะคะเลข0มี02นะคะ04 07 08นะคะส่วนเลข5นะคะเพื่อน50 52 54 55นะคะตัวกันนะคะตัวกันจะเป็นเลข8เนาะมี88นะคะ82 87 89นะคะส่วนอันนี้นะคะเพื่อนๆเป็นเลขที่ต้องชอบส่วนตัวเนาะ 27นะคะ49 79นะคะเพื่อนและตัวสุดท้ายเนาะ92นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเลขตัวเดียวกับต้อมนะคะก็ซื้อตามได้เลยเนาะต้อมจะเน้นให้เพื่อนๆ5ชุดนะคะมาดูตัวแรกเลยค่ะ0220นะคะ55นะคะเพื่อนๆ8778นะคะ7227นะคะและตัวสุดท้ายเนาะ7997นะคะ ส่วนสายวิ่งรูดค่ะวิ่งเลข0รูดเลข5นะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขอให้ FC ของต้อมทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย